สวัสดีครับพบกับผมธนชาตินะครับ อยากมีความสุขต้องอยู่กับต้นไม้ อยากมีความสุขตลอดชีวิต ต้องปลูกต้นไม้และก็อยู่กับต้นไม้ครับ วันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วคราวที่แล้วผมพูดถึง ฟิโลเดนดรอนก้านส้มนะครับ ถึงก้านส้มเพราะก้านมันสีส้มนี่ไงครับ การปลูกฟิโลเดนดรอน ที่เป็นไม้สะสมที่นักสะสมต้นไม้นิยมสะสมปลูกกันและก็สามารถเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับ ตัวต่อวันนี้ที่ผมจะมาพูดก็คือ ฟิโลเดนดรอน มรกตหยก นะครับ ดูหน้าของฟิโลเดนดรอนนะครับ ใบเขา จะคล้ายๆกันนะครับ แต่จะต่างกันตรงที่ก้านนะครับ ก้านของเขาจะเป็นสีเขียวมรกตนะครับ ชื่อตัวนี้ก็คือฟิโลเดนดรอน